สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมนะครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะฮะ เบียร์ก็ต้องขอบคุณนะครับผมทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมที่ อ่ามอบให้บ่าวเบียร์แล้วก็ครูติ๋วนะครับผมเบียร์ก็ ดีใจมากๆเลยที่แบบว่า อ่า เราจะมีตัวเล็กแล้วนะครับเบียร์จะมีน้อง ให้ทุกๆคนได้เห็นเลยนะครับเบียร์ ตื่นเต้นมากๆนะครับตอนนี้ครูติ๋วก็กำลังอาบน้ำอยู่นะครับเบียร์ก็ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก็มานั่ง ที่ห้องนะครับความรู้สึกของบ่าวเบียร์นะครับทุกคน จะมาพูดความรู้สึกให้ฟังนะครับก็ เป็นความรู้สึกแบบว่า เบียร์รู้นะครับมาตั้งแต่ ช่วงปีใหม่ นะครับปีใหม่ ก็คือ อ่าเบียร์รู้ตั้งแต่วันประมาณวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเขาดาวทุกคนเขาดาววันที่สามสิบเอ็ด ท้ายปีนะครับ เราได้ตรวจนะฮะเราได้ตรวจที่บ้านเบียร์นะครับ ก็ปรากฏว่าผลตรวจ สองขีด นะฮะสองขีด แล้วก็คุณติ๋วก็เริ่มมีมีอาการอ้วก มีการอ้วก ทีนี้ประมาณวันที่ วันที่สองหรือที่สามนี่แหละ วันที่สี่วันที่ห้าหรือวันนี้แหละทุกคน แล้วก็มาตรวจ มาหาหมอทุกคนมาหาหมอ ทีนี้ เราก็ได้ทำการไป ตรวจ ไปซาวดู ปรากฏว่า ไม่เจอทุกคนไม่เห็น ไม่เห็นตัวเด็ก หมอก็เลยบอกว่า อีกประมาณ สี่สัปดาห์ถึงมาอีกให้ประมาณ ประมาณสิบวันค่อยมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็มาอีกปุ๊บ มาตรวจ แต่ว่าครูติ๋วนะ อ่า ก็คืออาการมันอ้วกอ้วกหนักมากแพ้หนักมาก นะครับก็เลย วันต่อมา เราก็ไปตรวจอีกหมอหนึ่ง ปรากฏว่าเจอทุกคน เจอ เจอตัวเด็ก ตอนแรกไม่คิดว่านะครับคิดว่าแบบว่า ครูติ๋วตัวเล็กกลัวเรากลัวแบบว่าเราแบบผิดหวังกลัวไม่มีลูกไหมครูติ๋วตัวเล็กมาก ทีนี้เบียร์ก็เลยแบบว่ากลัวไง แต่ว่าครูติ๋วก็กลัวกลัวท้องเปล่าๆไหม เราก็คิดก็เครียด เครียด ถึงกับร้องไห้นะทุกคน ทีนี้ครูติ๋วก็แบบ แพ้นักนะเขาเข้าใจอาการเราอยู่แล้วแพ้นะนะครับทีนี้ก็ไปตรวจอีก ครูติ๋วไปคนเดียวรอบนี้นะไปตรวจทีนี้เจอตัวเล็กๆหมอว่าตัวเล็กก็นัดอีกประมาณ สองสัปดาห์มาตรวจอีก ก็คือรอบที่แล้ว ก็ไปตรวจก็โตขึ้นออกมานิดหน่อยนะนิดหน่อย แล้วก็หมอก็บอกว่าประมาณอีกสองอาทิตย์มาอีกนะก็คือวันนี้นะวันที่ยี่สิบห้า ก็เลยไปตรวจอีก ปุ๊บ โอ้โหวันนี้นะฮะเบียร์เห็นตัวลูก ลูกเบียร์โตมาก โตเร็วมากเลย แต่ตอนนั้นน่ะยังตัวนิดเดียวครับตัวนิดเดียวทีนี้ไปตรวจอีกแล้ววันนี้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน นะ ดีใจมากเลยคุณติ๋วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนี่
เอา
บอกความรู้สึกให้ เอฟ ซี ฟังไหมตั้งแต่มือแรกเลย
โอ้ย
เฮาเฮา <coughs> เฮาซื้ออันนั้นมาตรวจวันที่ สามสิบเอ็ดเนาะติ๋วเนาะไปเข้าดาว กับพี่เดือนกับพี่โนนานะมันมา
ไม่ก่อนนั้น
อืมเมื่อไหร่อะ
ไม่วันที่เปิ้ลไปถึงบ้านนะเราซื้อไปตรวจ
อืมแม่นเขาไม่ตรวจ
สามสิบป่ะ
ตั้งแต่วันนั้นแหละครับทุกคนก็ ก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจที่แบบว่า เฮ้ย มันลงตัวทุกอย่างนะครับทั้งบ้าน ทั้งลูก มัน บอกไม่ถูกทุกคนนะมันคือของขวัญปีใหม่เบียร์ด้วยนะครับเป็นแบบ ปลื้มปลื้มใจมาก เบียร์ก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือว่าลูกผู้หญิงเบียร์ได้หมดนะได้หมด แต่ว่าแม่แหม่มบอกว่า ถ้าแต่ครูติ๋วเนี่ยไม่ชอบแต่งหน้า บ่มักแต่งหน้าบ่มักเขียนคิ้วเลย แม่แหม่มบอกว่าผู้ชายนะครับแม่เบียร์บอกว่าเป็นผู้ชายเพราะว่า จากประสบการณ์เนาะถามว่ามักแต่งหน้าบ่มักงามบ่มักหยังนี่ก็คือลูกผู้ชายถ้าแต่งตัว แต่งหน้าทาปาก ผู้หญิงแต่ครูติ๋วมาแต่งหน้าไม่ไม่อะไรเลย ขนาดบีบอกให้เขียนคิ้วหน่อยครูติ๋วบอกว่าขี้เกียจ นะครับก็ฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้ บ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับกับลูกคนแรกนะครับทุกคนเบียร์ก็ไม่รู้ว่าจะพูดออกมายังไงเนาะมันก็ดีใจไหมเบียร์ก็อยากทำคลิปเป็นความทรงจำ นะครับเพื่อ อนาคตข้างหน้าลูกเราออกมานะครับลูกเราจะได้เห็น วันนี้ พ่อกำลังสร้างบ้านให้กับลูกนะสร้างบ้าน ลูกออกมา เดือนสิงหา จะได้มีบ้าน สวยๆอยู่ มีบ้านที่แบบว่าเป็นบ้านของลูกเลยนะครับ ก็ ตั้งใจทำให้กับลูกนะครับ แม่ไม่เท่าไหร่ให้กับลูกดีกว่า
เอ้ยเอาไปโหลดเอาไปโหลด เอาไปโหลด แม่บ่ได้อยากได้หยัง
ให้
แม่ได้นอนแล้ว ดีแล้ว
ให้ลูก ไม่ให้แม่หรอกให้ลูก
เออ ป้าออกมานะลูกไปอยู่น้ำพ่อเจ้านะ
อืมอืมอืมนอนแบบนี้ทุกมื้อเลยไม่อยากมาทำงานเลยเนี่ย
อืม ลูกเนี่ยลูกดินใดก่อนนี้สิบอกมาเกาะลูกเสมอบ่คะ
เออคันท้องใหญ่ไปสิเฮ็ดหยังเลยไปสิมาอยู่กับลูกเลย ลูกท้องใหญ่
แล้วสิมาอยู่กับลูก
อืม
ให้สิเป็นหยัง
ก็บ่เฮ็ดหยังแหละก็บ่หาเงินสิมาอยู่กับลูกให้ติ๋วหาผู้เดียว
บ่ มันก็กินแก่พอดีแล้วแต่ว่าลูกสิกินหยังคะ
ต้องฟ้าวหาเงินให้ได้ <coughs> ให้ได้ก่อนก็ได้แต่ว่าต้องมีเงินสำรอง คันมีเงินสำรองนี่ดีเลยดีต้องฟ้าวหาเงินต้องฟ้าวเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
ลูกออกมาเนี่ยก็ต้องใช้เงินหลายได้
อืม นะแล้วก็สิหามาให้ บ่ให้เดือดร้อนหรอก
ซื้อของเยอะเลย
มีเท่าไหร่ก็จะหามาให้เนาะทุกคนเนาะ นะครับก็ลูกของเรา ดีใจปะ
จ้ะดีใจมากเลยถ้าแบบลูกไม่พาแม่ท้องแม่ไม่พาแม่แพ้ท้องแม่ก็จะดีใจมากกว่านี้ อย่าพาแม่ลำบากอะลูกเอ้ย
ธรรมดาแหละท้องใหม่ต้องรอบหน้าก็สิธรรมดาแหละมั้ง
โเกี่ยวเพื่อนมันเคยแพ้อะไรก็แพ้แล้วนั่น
หมอรอบหน้าก็
เขาถามบางคนอ่ะมันแห้งว่าวโหดแพ้ยันคลอดมันโอ้โหอย่ามาบอกเคยคอยเด้อ
บ่บ่อันนี้ดีกันแล้วบ่ล่ะ ขนาดตอนเริ่มดีกันแล้วก็ยังอันนั้นแล้ว
ไม่มันเริ่มโตไงมันก็เลยเริ่มกิ่น
แม นแม่น
ถ้าไม่ไม่กินจะอยู่ไม่ได้
แม่น
มันมันคือแบบคือสมดุลของร่างกาย
อืม เริ่มกินติ้วกินได้หลาย
กินไม่ได้มันต้องค่อยๆกินเพราะว่าถ้ากินเยอะมันก็จะแบบ
ใช่
อีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้เฮาบ่ได้อยู่ตัวคนเดียวเด้มีลูกอยู่นำละเหมือนจิงโจ้เลย มีลูกอยู่ในท้องเนี่ยเหมือนจิงโจ้เลยเนี่ย
ลูกสันไว้หน้าท้อง
<laughs> นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์คุณติ๋วด้วยนะครับนะเบียร์ก็จะถ่ายอัปเดตนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ฝากติดตามนะฮะช่องคุณติ๋วสามนาด้วยแล้วก็ช่องบ่าวเบียร์ ธาตุพนมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ เราสองคนด้วยนะครับก็จะร่วมฝ่าฟันแล้วก็สู้วันนี้ เพื่อลูกเพื่อเมียครับผม ฝันดีครับบ๊ายบาย